ฮัลโหล สวัสดีแก เคยทำแบบสอบถามกันปะ คือแบบสอบถามเนี่ยมันก็เหมือนคนเป็นแฟนกันอะแกเข้าใจไหมแบบที่แฟนแบบไม่ค่อยรู้อะไรอย่างเงี้ย ก็ประชดไปนู่นนี่นั่นไปสุดท้ายได้อะไร คือมีอะไรก็ต้องพูดอะแกเข้าใจไหมเข้าเรื่องเลยนะ สถานะนักศึกษาอย่างเราเนี่ย มหาลัยก็จะให้ทำแบบสอบถามใช่ไหมคือ มีความเยอะแกว่าไหมแต่แกรู้ไหมความเยอะเนี่ยแบบเขาจะได้รู้ว่าความรู้สึกของแกที่มีต่อพวกสำนักงานหรือว่า สุขภาพจิตอะไรของแกอย่างเงี้ยมันเป็นยังไง เครียดมากเครียดน้อยหื่นมากหื่นน้อยโลกสวยโลกไม่สวยอะไรเงี้ยอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าแกทำใช่ไหมมันก็จะได้เป็นการเช็คตัวเองไปด้วยว่ามี learning style เป็นแบบไหนเขาจะได้แก้ให้แกตรงจุดเข้าใจปะก็พูดพูดมีอะไรก็ไปพูดในแบบสอบถามเลย มีอะไรอัดอั้นตันใจไปใส่ใส่ใส่ลงในแบบสอบถามเลยเพื่อเขาจะได้แก้ให้แกตรงจุด ขอความจริงนะคะ ขอความจริง อย่าบอกว่าดีถ้าไม่โอเคแล้วอย่าบอกว่าแย่ ถ้ามันดีอยู่แล้ว เพราะจะไม่มีใครได้ประโยชน์อะไรเลย ไม่มีใครได้ประโยชน์อะไรเลย เข้าเรื่องเลยนะ สามารถทำออนไลน์ questionnaire ได้ที่ แป๊บเดียวค่ะ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ใช้สัญชาตญาณแวบแรก เพราะความคิดแรก มักเป็นความจริงเสมอ เมื่อตอบแบบสอบถามเสร็จแล้ว จะมีโค้ดด้านหลังสุด เพื่อไปแลกชั่วโมงกิจกรรม และรุ้นของรางวัลอีกมากมาย หนุ่ยเองค่ะ ขอความจริงนะคะ ขอความจริง รักมอไหม อันนี้สิแสดงว่ารักมอ หนุ่ยรีวิว